เนื้อติดมันเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้พี่อ้วนจะได้เนื้อติดมันเด้อพี่น้องเอ้ย จะได้เนื้อติดมันวันนี้ เนื้อติดมัน พี่อ้วนจะใส่พริก กระเทียม หอม ใบมะกรูด พริกพี่น้อง ตำเลย ตำเด้อพี่น้องเด้อ พริกแกงพี่อ้วนตำไว้ แล้วก็พี่อ้วนจะใส่ตะไคร้ไปพร้อมเลยพี่น้อง ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยพี่น้อง หลายๆ หน่อยวันนี้ เออ ใบมะกรูดลงไปเลย ว่าก็จะผัดเข้ากันเลยพี่น้องที่นี่ อ่อมเพี้ยเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ ผัดสมุนไพรต่างๆ ให้เข้ากันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผัดให้เขาหอมๆ เลยล่ะพี่น้องเอ้ย ผัดให้เครื่องสมุนไพรต่างๆ เข้ากันเลยพี่น้อง พี่อ้วนก็จะปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อที่นี่ ก็จะใส่ผงนัวไปเลยพี่น้อง ผงนัว 1 ช้อน ตามด้วยน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ สักหน่อยหนึ่งพี่น้อง น้ำปลาร้าสักหน่อยหนึ่ง ตามด้วยน้ำปลาไปเลยพี่น้อง โอ้ น้ำปลาสักหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสสักหน่อยพี่น้อง ผงปรุงรสสักหน่อย ก็คลุกเคล้าคั่วไปเรื่อยพี่น้อง คั่วไปเรื่อยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย หอมหอม ตามด้วยน้ำเพี้ยเด้อพี่น้องเด้อ เพี้ย อ่อมเพี้ยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำเพี้ยไปเลยพี่น้อง รอให้เขาเดือดเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้ ตามด้วยพริกกะเหรี่ยงลงไปเลยพี่น้อง ใส่พริกกะเหรี่ยงลงไปเลย พี่อ้วนจะใส่ข้าวคั่วให้หอมๆ หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สักช้อนหนึ่งเลยพี่น้อง ข้าวคั่ว นั่นแหละพี่น้อง ให้อ่อมเพี้ยใส่ข้าวคั่วตรงไหนพี่น้อง หอมๆ เลยพี่น้อง จะได้หอม จะได้แซ่บ สูตรบ้านๆ พี่อ้วน สูตรพี่อ้วนนี่แหละพี่น้องเอ้ย หอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย เนื้อติดมันพี่น้อง เนื้อเสือ เนื้อติดมัน จะอร่อยมากเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอเขาเดือดสักหน่อยพี่น้อง เดือดสุกได้ที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่อ้วนก็จะใส่ผักชีลาว แมงลักพี่น้อง ลงไป ใบหอมพี่น้อง ใบหอม ผักชีพี่น้องลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ผักหลากหลายเลยพี่น้องเอ้ย ที่นี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ที่นี่ เลย อ่อมเพี้ยสูตรพี่อ้วน เนื้อติดมันหรือว่าเนื้อเสือล่ะพี่น้องเอ้ย จะอร่อยมากเลยแหละพี่น้องเอ้ยใส่ข้าวคั่วใส่น้ำปลาร้านี่โอ้ หอมๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย ดูพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยเป็นสุกเด้อพี่น้องเอ้ยดู โอ้เนื้อติดมันพี่น้องเนื้อเสือน่าทานมากพี่น้อง เดือดปุ๊บปุ๊บ หอมสมุนไพรต่างๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง สีสันน่าทานไหมจ๊ะพี่น้องแซ่บๆสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ อ่อมเพียพี่น้องเอ้ย อ่อมเพียเนื้อเสือเนื้อติดมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย สีสันสวยงามน่าทานมากพี่น้อง กับแกล้มอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ มักจวดๆน้ำพี่อ้วนเด้อขมอมลอมเลยแหละพี่น้องอร่อยมาก แซ่บๆน้ำพี่อ้วนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมมาขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้อ่อมเพียเด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมเพียเนื้อติดมันเนื้อเสือพี่น้องโอ้ยอร่อยมากพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อลองซิมเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง ขมอำลำเลยนะพี่น้องเอ้ย เอาสีขาวหน่อยพี่น้องวันนี้ แซ่บมากเลยพี่น้องลองทำดูเด้อสูตรพี่วันนี่อร่อยมาก นี่พี่น้อง ของคู่กันพี่น้อง ของคู่กัน ลองเลย ไม่เหนียวหรอกเด้อพี่น้องเด้อแซ่บมากเลย เยี่ยม เครื่องสมุนไพรต่างๆพี่อ้วนใส่น่ะ แน่นๆเนี่ยหอมๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ไม่มีข้าวเลยเลยล่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่แซ่บอย่างเดียวเลย เจอของแท้เข้าไปนี่โอ้จวดจัดเยี่ยม พี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำข้าวสวยก็ดีพี่น้องกินได้หมดกับแกล้มก็ได้ แซ่บมาก นุ่มฟันเลยนะพี่น้องเลย เนื้อเสือพี่น้อง เนื้อติดมันเขาเรียก พี่น้อง เนื้อติดมัน นุ่มๆฉ่ำๆ เจ้า หนุบๆดีไหมพี่น้อง แซ่บ กับแกล้มอย่างดีเลยของพี่อ้วน ทางไกลทางไกลมาเด้อมากินน้ำพี่อ้วนแซ่บๆน้ำกัน แดดออก เราไม่กินมากหรอกพี่น้อง กึบสองกึบก็พอพี่น้อง ไม่เอามาก เอาพอแค่เป็นยาพี่น้อง เอาพอแค่ฆ่าพยาธิ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้ ผู้เฒ่าบอกแซบแซบ ขมพอดีเลย ขมอมลำเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อ ใส่เพี้ยพอดีเลยพี่น้องเอ้ย อ่อมเพี้ย ไปเอาเนื้อติดมันแบบอันนุ่มๆ มาเลยพี่น้อง แซ่บ เมนูนี้ก็ถือว่าเยี่ยมอีกเมนูหนึ่งพี่น้อง พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเลยครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ร่ำๆ รวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับผม